โอเคครับ สวัสดีครับพบกับผมนะฮะเคยอมนะวันนี้เรามาอยู่กันที่สล็อต PG เหมือนเคยนะครับผมกับเกม Kio Pasta นะฮะมา ขอปรับไปที่แบบ30 บาทนะ ซื้อเบาๆไป วันนี้เรามีทุนหนักนิดหน่อยนะครับผม 25,000นะฮะเรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เราจะเกลือหรือเราจะ win เนาะไปครับผมกับกงล้อนำโชคหน่อย มันจะนำโชคไหมครับหรือมันจะนำลาภมาให้เรานะครับผม โอ้โหครั้งสามมาไงยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ครับผม โอเคครับผมคูณ4ไปเนาะคูณ4ไป10ฟรีคูณ4ไปนะครับผมรอบแรกขอมันหมานเนาะขอมันหมานเนาะ เย็ดเคสวยงามครับผมสวยงาม ไหลมารัวๆนะฮะไหลมารัวๆโอเค10ครับ10คูณ13ไปแล้วนะครับตอนนี้10คูณ17เนาะโอเคไม่ได้แล้วแค่10คูณ13ไปแค่ 1,500นะ ได้ไปแค่ 1,500นะครับกับหมุนแรกเนาะไป เรามาลุ้นหมุนที่2กันดีกว่านะโอเคยังเกลือ3ยังเกลือนะ4ก็ตามมาเรื่อยๆเนาะฮะโอ้โห ยังไม่หยุดนะพี่แกยังไม่หยุดนะครับความเกลือเย็ดเค โอเคฮะครั้งนี้ยังได้อยู่เนาะครั้งนี้ยังถือว่าได้อยู่ไปครับผมไหลยาวๆเนาะไหลมายาวๆนะครับผมคูณ29คูณ33นะฮะโอเคครับหยุดแค่คูณ33นะครับกับ super mega win รอบนี้ โอเคอีก3ทีสุดท้ายอีก3ทีสุดท้ายว่ายังไง3ทีสุดท้ายว่ายังไงเนาะ ไหลมาครับผมไหลมายาวๆครับผมไหลมายาวๆอย่าหยุดนะอย่าหยุดนะ ได้มานิดได้หน่อยก็พอละครับผม ถือว่าเราไม่เกลือนะครับรอบแรกถือว่าเราไม่เกลือเนาะยังได้อยู่นะครับผมยังได้อยู่รอบแรกถือว่าไม่เกลือ ไปครับผมยังไม่จบนะครับตอนนี้ยังไม่จบนะยังไม่จบนะอย่าหยุดนะไหลไปเรื่อยๆโอเคฮะไหลมาเรื่อยๆ โอเคฮะไหลมาเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับจบ free spin รอบแรกครับผมได้ไปเท่าไหร่ครับได้มา 10,000นะฮะ มา ผมว่าต้องจัดแล้วว่ะขอเพิ่มแบตนะ มันต้องจัดแล้วครับผมมันต้องจัดละจริงๆมันต้องโดนนะครับมันต้องโดนนะ เรามาลุ้นกับกงล้อนำโชคเราดีกว่านะฮะว่ายังไง เย็ดเคเฮียตกดำ ครั้งแรกผ่านไปนะครับผมไป ยาวๆไป ไม่ได้เขียวไม่เลิกไม่ได้เขียวไม่เลิก ครั้งที่สองว่ายังไงครั้งที่สองว่ายังไงกงล้อนำโชคนะ กงล้อนำโชคเยดเค ยังเหมือนเดิมนะครับ ตกมา2รอบนะ เหนื่อยใจจริงๆ มาดูกันนะครับรอบที่3มันจะมีรอบที่3หรือเปล่าเนาะ มาลุ้นกันนะครับผม โอเคครับยังได้เขียวอยู่นะ ขอเขียวมาดิเขียวมาเขียวมาสวยครับสวยครับอย่าหยุดดิ สวยเขียวมาเขียวมาเขียวมา เออว่ะ มันมีครั้งที่3จริงนะครับผม ร้อนว่ะทุกคนร้อนว่ะจัดไปจัดไปดิร้อนว่ะไอ้เหี้ยร้อนจีเลย ไอ้สัตว์3ทีอ่ะ3ทีอ่ะรอดู100นะรอบนี้ รอบนี้ สวยงามครับผมยาวไปยาวไป ยาวๆไป เฮียยังได้อยู่ ยังได้อยู่บ้าบ้ามันเป็นยังไงมันเป็นยังไงสวยครับเรียบร้อยครับผม10คูณ4ไป1ดอกนะเรามาลุ้นกันนะครับว่ารอบนี้เราจะแตกหรือเปล่านะ ตั้งแต่เราพลาดมา3ทีกับกงล้อนำโชคแล้วนะครับผม หมุนมาเรื่อยๆอย่าหยุดนะครับอย่าหยุดนะ ครั้งที่3ไปท่านบอครั้งที่4ว่าไงครั้งที่4ว่ายังไง ไหลมายาวๆครับผมอย่าหยุดสวยงามครับ10มา10มาอีกสวยครับผมเรื่อยๆครับอย่าหยุดนะอย่าหยุดนะสวยครับอย่าหยุดนะครับอย่าหยุดนะอย่าหยุดสวยงามครับผมต่อเรื่อยๆเนาะต่อเรื่อยๆเนาะ แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนเรายังเหลืออีก6ฟรีนะเรายังเหลืออีก6ฟรีนะไหลมาอย่างนั้นเลย อย่างนั้นเลยสวยครับผม สวยครับสวยครับผม มาเรื่อยๆเนาะไหลมาเรื่อยๆสวยครับสวยครับอย่าหยุดนะอย่าหยุดนะโอเค มาครับผมมาครับโอ้โหหมดแค่นี้เนาะหมดแค่นี้โอ้โหซุปเปอร์ไป1ดอกไปดิ เหลืออีก4ทีนะเราเหลือฟรีอีก4ฟรีนะครับผมมาลุ้นนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะ ตอนนี้เหลือ3เนาะตอนนี้เหลือ3เนาะว่ายังไงว่ายังไงครั้งที่6ว่ายังไง หรือครั้งที่7วะเฮ้ยไอ้นับไม่โดนอ่ะมันเหลืออีก3ทีเนาะ โอ้โห ตอนนี้เราคูณอยู่ที่65นะคะคูณ65นะ เคด้วยนะเคด้วยมาแล้วยาวนะเคด้วยโอ้โหสวยครับเคมายาวๆเนาะเคมายาวๆตอนนี้คูณ77แล้วนะครับผมคูณ77แล้วนะโอ้โห81แล้วนะคูณ85แล้ว ไหลมายาวๆครับผม มาอีกดอกครับ super mega win 27,000อีกดอกนะ อีกสองครั้งสุดท้าย อีกหนึ่งครั้งสุดท้ายนะ อีกหนึ่งครั้งสุดท้ายว่าไง อีกหนึ่งครั้งสุดท้ายว่าไง โอเคนะครับผม รอบนี้เราได้มาเหมาะๆนะฮะ 62,000นะครับผม ผมว่าเราควรพอแล้วนะครับผมกับดอกสุดท้ายดอกนี้นะ ถ้าใครอยากเล่นตามผมนะครับ สามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับผมสล็อต PG กับเกม Secret of Cleopatra นะฮะผม แต่สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับ